นองวต้องไ้ตองที man, two three, two ่ man, three, man, 2องอีกสอง่างเป็นสี่ัตตองมีต้องไบอดาตวเต้องดอดที่สองเ้อิดะต้องลัสงดตองเดียวคนที่ทุกบทเปนแบอฮันละมองนขอมเบีโนเอี่ยนี่กับแม่นักศึกษาพัยาบาล วอศนุดิศจึงได้ลงฝึกปฏิบัติก็กัไดมาสก้ตอนนีตารางปรกอบแบบฟอร์มก่อนหักวัคซีนซึ่งที่เงินไทยจะถจะทำนี้ต้องประกอบพิางนี้คือนะครับเสียหาใส่เสื้อกุงมือรัดจำตัวบรอกมประเภทบ้านเมืองเรงนัาะไดบอกประวัิทางการแพทย์คน สำหรับมื่อนี้เป็นเมื่อที่สอง้ะเนาะในการสั่งยาวัคซีนวัคซีนคบสิบลกเนี่ยเพื่อป้องกันเพิ่มเคนเสี่ยงเวลาที่เป็นปฏิบัติงานเพราะว่าเวลามันปฏิบัติงานที่ทำรับคนเจ็บคนมาต่างๆนะ เอาอพีน้ะเราจะเกิดข้อทีดเส้นเล็กเกี่กับการสัญญาแล้วไปกันตรงน้นองถาปอดกับทรา์ที่เาที่ดังาันไปไกิจกรรมใน่วนดีแต่โบนัสค้จะต้องอดจรินเบียร์เต็มชุลากรหาวันที่ทีขอจบพิธมนี้บทตัลไจะเส่พติตาาม